มาต่อกันในเรื่องยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะบทที่หนึ่งจริยธรรมและบรรทัดฐานทางจริยธรรมนะครับหน่วยที่สามนะครับจริยธรรมทางด้านเทคโนโลยีนะครับเรามาคุยกันต่อในเรื่องของสิทธิดิจิทัลนะครับหัวข้อนี้คือประเด็นความท้าทายต่อสิทธิดิจิทัลนะครับมันมีความท้าทายอยู่มากมายนะครับว่าประเด็นทางด้านสิทธิดิจิทัลเนี่ยถูกมองอย่างไรแล้วก็ถูกปฏิบัติอย่างไรในโลกปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนะรัฐบาลกำลังบีบคั้นอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งนะแต่ว่าโดยภาพรวมในระดับโลกนะครับมีรายงานนะครับของ Freedom on the Net นะครับของ Freedom House นะครับซึ่งเป็นคลังความคิดที่สนับสนุนประชาธิปไตยนะฮะในปี สองพันสิบหก นะฮะปีคศ สองพันสิบหก เนี่ยเสรีภาพทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ลดลงเป็นปีที่หกติดต่อกันเลยนะฮะซึ่งสองในสามของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกในขณะนี้เนี่ยนะครับได้อาศัยอยู่ในประเทศที่มีการเซ็นเซอร์อินเทอร์เน็ตบางรูปแบบนะ การควบคุมที่หน่วยงานระดับชาติใช้เพื่อจำกัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีหลายรูปแบบด้วยเช่นกันตั้งแต่การบล็อกแล้วก็การกรองเว็บไซต์นะหรือว่าการกดดันให้บริษัทเนี่ยนะครับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยลบเนื้อหาที่เห็นว่าเป็นการโต้แย้งไปจนถึงการจับกุมผู้ใช้นะครับสำหรับการที่ผู้ใช้เนี่ยมีการแบ่งปันหรือว่าแชร์เนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปกดไลค์ไปกดแชร์เนื้อหาต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ความกังวลที่เพิ่มขึ้นนะก็คือการปิดกั้นเครือข่ายนะครับซึ่ง รัฐบาลเนี่ยบังคับให้ผู้ให้บริการปิดอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยครั้งนะครับในช่วงเวลาที่มันมีความอ่อนไหวทางการเมืองเช่นช่วงการเลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความมั่นคงของชาติเนี่ยมักจะถูกให้ความสำคัญมากกว่าสิทธิความเป็นส่วนตัวหรือการแสดงออกอย่างอิสระนะครับเนื่องจากว่าประเทศต่างๆในโลกเนี่ยนะครับพบว่ามีการโจมตีทางไซเบอร์ในประเทศและต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับความมั่นคงของชาติเนี่ยจึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับได้มีการกล่าวไว้ในโพสต์ของ World Economic Forum นะครับว่าปัญหาคือจะทำยังไงนะฮะถึงจะรับประกันการคุ้มครองในขณะที่ยังคงรักษารากฐานที่สำคัญของระบบประชาธิปไตยของเราเอาไว้นะเช่นเสรีภาพในการพูดเสรีภาพในการชุมชนและการสมาคมและที่สำคัญอย่างยิ่งคือสิทธิในความเป็นส่วนตัวพูดง่ายๆก็คือว่าความมั่นคงของชาติกับสิทธิความเป็นส่วนตัวเนี่ยบางทีเนี่ยหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่ารัฐบาลของบางประเทศเนี่ยเขาอาจจะมองแตกต่างกันไปนะครับประชาชนอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งให้ความสำคัญกับสิทธิความเป็นส่วนตัวอย่างหนึ่งแต่ชาติรัฐบาลเนี่ยอาจจะมองว่าความมั่นคงของชาติเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นยังขาดความโปร่งใสในบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานและบริการของอินเทอร์เน็ตนะครับบริษัทเอกชนและบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลและก็ข้อมูลที่สื่อสารกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตอย่างอิสระนะครับแต่ว่าข้อมูล เช่นข้อมูลทางด้านการธนาคารเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจนะครับความปลอดภัยนะครับบริการด้านสุขภาพนะข้อมูลองค์กรรวมไปถึงการสื่อสารส่วนตัวเนี่ยนะครับพวกนี้คือข้อมูลที่ มีการสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ยนะครับยากที่จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลเหล่านี้แล้วก็เขามีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองหรือเปล่านะครับมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรและสามารถเชื่อถือได้แค่ไหนนะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความโปร่งใสของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นฐานเขาดูแลโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเราจำเป็นต้องใช้บริการพวกนี้อยู่แล้วล่ะนะครับแต่เราจะเชื่อมั่นความโปร่งใสในโครงสร้างเหล่านี้ได้อย่างไร ข้อบังคับด้านข้อมูลไม่เพียงพอต่อการปกป้องความเป็นส่วนตัวนะในขณะที่ผู้คนเนี่ยได้เปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะจากในทางออนไลน์เนี่ยจากการช้อปปิ้งไปจนถึงการธนาคารนะการพบปะสังสรรค์แทบจะทุกอย่างเลยนะการสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับข้อมูลของเราเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราคิดและสิ่งที่พวกเรากระทำนะครับเรากระทำอะไรเราสร้าง digital footprint ไว้อย่างไรพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเราแสดงออกมาเยอะมากจริงๆนะครับดังนั้นสิทธิในความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็เลยขึ้นอยู่กับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลที่เข้มงวดนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการทำให้กฎระเบียบซับซ้อนยิ่งขึ้นก็คือในขณะที่เราเข้าสู่โลกที่มันเป็นสากลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ข้อมูลจำนวนจำนวนมหาศาลเนี่ยมันมีการไหลข้ามผ่านพรมแดนระหว่างประเทศไปถึงทั่วโลกนะครับแต่ ระบบปัจจุบันเนี่ยสำหรับการปกป้องข้อมูลเนี่ยนะครับมันมีการแยกส่วนกันอย่างมากนะครับด้วยแนวทางการกำกับดูแลระดับโลกระดับภูมิภาคและระดับประเทศที่แตกต่างกันนะฮะประโยคนี้ผมไม่ได้พูดเองนะฮะแต่ว่ามันเป็นคำพูดที่ออกมาจากการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาครับผม บริการบางอย่างอยู่ในมือของยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีแค่ไม่กี่รายนะครับอันนี้เป็นหลายคนอาจจะเคยตระหนักถึงประเด็นตรงนี้มาแล้วว่าเราเนี่ยใช้บริการบนแพลตฟอร์มต่างๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Search Engine ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นสมาร์ทโฟนนะระบบคลาวด์อะไรต่างๆพวกนี้การซื้อขายของออนไลน์พวกนี้ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเราใช้บริการมันเยอะเท่าไหร่เราก็ทิ้ง digital footprint ไว้มากขึ้นเท่านั้นนะครับการที่เราปล่อยให้บริษัทต่างๆพวกนี้มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของเรานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีการผูกขาดเสมือนด้านข้อมูลอยู่นะครับ ซึ่งยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีในปัจจุบันอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยจะมี Meta ใช่ไหมครับ Facebook ใช่ไหมครับ Google Apple Amazon อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ บริษัทต่างๆเหล่านี้สามารถมีอิทธิพลหรือว่าสามารถจัดการความคิดเห็นสาธารณะได้นะโดยการปรับแต่งสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับว่าข้อมูลอะไรที่สามารถที่จะแสดงต่อเราได้นะครับสิ่งนี้เนี่ยกลายเป็นปัญหามากยิ่งขึ้นซึ่งที่เห็นออกข่าวบ่อยๆก็คืออย่าง Facebook เนี่ยนะครับหรือว่า Meta เนี่ยนะครับที่มีบทบาทบทบาทเด่นมากขึ้นในการเผยแพร่ข่าวไม่ว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือว่าเป็นข่าวปลอมหรือว่า fake news นะครับ ซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนี้มี มีความเป็นกลางมากแค่ไหนนะมีคุณธรรมพูดง่ายคือมีจริยธรรมในการรับผิดชอบต่อข้อมูลต่างๆของผู้ใช้อย่างเราเนี่ยมากเพียงใดยังขาดความชัดเจนนะว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ fake news ที่แพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ตนะแล้วต้องทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยอย่างเช่น Facebook หรือว่า Meta เนี่ยนะครับเป็นเป้าบ่อยมากในเรื่องเหล่านี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าออกข่าวอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะมัก Facebook หรือว่า Meta เนี่ยนะครับผู้รับผิดชอบหลักเนี่ย ซี อี โอ ของบริษัทก็คือ Mark Zuckerberg เนี่ยนะครับมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นพิเศษนะครับจากการที่ปล่อยหรือว่าช่วยไม่รู้ว่าปล่อยหรือช่วยนะฮะให้ข่าวปลอมเนี่ยนะครับหรือว่า Fake News เนี่ยนะครับแพร่กระจายไปแบบไวรัลเลยนะครับซึ่งบางคนก็โต้แย้งว่า Facebook เนี่ยนะครับควรจะต้องรับผิดชอบต่อเนื้อหาที่ปลอมพวกนี้นะครับซึ่ง Facebook เนี่ยได้มีส่วนช่วยในการทำให้มันได้ถูกเผยแพร่ไปนะครับ แต่บางที่ก็ปฏิเสธนะครับบริษัทเนี่ยนะโดยเฉพาะบริษัท Facebook เองเนี่ยครับปฏิเสธความคิดที่ว่าเขาไม่ใช่สื่อนะ ถ้าเป็นสื่อเนี่ยเขาต้องมีความรับผิดชอบต่อเนื้อหาถูกไหมครับแต่ Facebook พยายามจะเคลมว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่สื่อแล้วก็ทำเป็นเบอร์ๆไปนะปล่อยให้ไม่มีคำตอบสำหรับคำถามที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบตรงนี้นะครับการปราบปรามข่าวดังกล่าวเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจำกัดเสรีภาพหรือเปล่านะครับเรื่องของความเป็นสื่อเนี่ยนะครับถ้าเกิด Facebook เคลมตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่สื่อเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยมีการช่วยเผยแพร่ข้อมูลในลักษณะคล้ายๆกับบริษัทสื่อโดยการมีกองบรรณาธิการนะครับเพื่อตรวจสอบเนื้อหาแล้วก็มีการเช็คนะครับว่าข้อมูลข่าวสารตรงนี้มันเหมาะหรือว่าสมควรที่จะเผยแพร่ได้หรือไม่นะครับความการปฏิเสธความเป็นสื่อเนี่ยก็คือการที่จะไม่รับผิดชอบว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ fake news เหล่านี้นะครับไม่ว่าข่าวปลอมที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะปลอมแปลงเพื่อดึงดูดรายได้จากการโฆษณาหรือว่าปลอมแปลงด้วยเหตุผลทางการเมืองหรือการโฆษณาชวนเชื่อใดๆก็ตามนะครับการปราบปรามข่าวดังกล่าวเหล่านี้ มีประเด็นตามมาอีกครับว่ามันเกิดเสรีภาพมันเกิดข้อจำกัดในเรื่องของเสรีภาพในการพูดและการแสดงออกหรือเปล่าซึ่งก็ยังคงเป็นปัญหาที่ยังพูดคุยกันต่อไปนอกจากนี้นะครับก็ยังมีความท้าทายอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้พูดถึงเป็นประเด็นหลักๆในเรื่องนี้นะครับเช่นเรื่องของ troll นะครับเรื่องของ troll ที่มันจะนำไปสู่เรื่องของการ cyberbullying นะครับเรื่องของกฎหมายอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับการก่ออาชญากรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกที่เป็น physical แต่ว่าเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับกฎหมายคุ้มครองแค่ไหนบทลงโทษเหมาะสมหรือไม่นะครับการบังคับในการเก็บรักษาข้อมูลนะครับสิทธิ์ที่จะถูกลืมของเราเนี่ยมันยังมันยังคงใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยนะครับมันมันมันเป็นสิทธิ์ของเราหรือว่ามันมันกลายเป็นสิทธิ์ของผู้ให้บริการของเรานะครับความเป็นกลางของอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตเป็นกลางแค่ไหนนะครับทั่วโลกนี้มีคำว่าเป็นกลางจริงๆหรือเปล่านะครับการติดตามหรือว่าการ track ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับการที่เรามองว่า เรามีสิทธิเสรีภาพเราแน่นอนในฐานะของบุคคลเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเรามีสิทธิเสรีภาพแต่สิทธิของเราเนี่ยนะครับพอมันไปอยู่ในโลกดิจิตอลแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันยังถูกจำกัดด้วยเรื่องของพื้นที่เรื่องของกฎหมายเรื่องของในแนวนโยบายที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศรวมไปถึงอิทธิพลของบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่เราใช้บริการพวกนี้มีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะครับยังคงเป็นประเด็นท้าทายต่อไปว่าในอนาคตข้างหน้าสิทธิดิจิทัลเนี่ยจะถูกให้ความสำคัญมากขึ้นหรือว่ามันจะมามีบทบาทอะไรกับชีวิตของเราต่อไปนะครับก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยกันต่อไปนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็ยังพูดถึงเรื่องของสิทธิดิจิทัลอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ